สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกเตะสนามคัมป์นูเวลาตี 2ตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมโดยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เป็นบาเยิร์นเก็บเรียบทั้งหมดทั้ง 3 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของจูบาน บาร์เซโลนาชนะ 2 เสมอ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มแอตแลนติกบิลเบาเอาฤกษ์เอาชัยไป 4-0 ผลงาน 3 นัดล่าสุดของบาเยิร์นชนะรวด 100%ทั้ง 3 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปทุบฮอฟเฟนไฮม์2-0 ความพร้อมก่อนเกมของจูบาน บาร์เซโลนาจะไม่มีแชกี้โรเบโต โรนัลอาราโค อันเดรียสคริสเตียนเซน และเมมฟิสเดอปายที่ยังมีอาการบาดเจ็บ นอกนั้นพร้อมลงสนาม 11 ตัวจริงที่คาดบาซ่าจะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู มาร์คอังเดร ทาสเตเกน หลัง 4 ตัวจากขวาไปซ้าย เอ็กเตอร์ เบเยริน ลูนคุนเด เอริกกาเซีย และมาโกสอลองโซ กลาง 3 ตัว กาบี เซคิโอ บุสเกส ฟรังกี้ เดยอง ส่วน 3 ประสาน อุสมาน เดมเบลเล่ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และอันซูฟาติ ส่วนความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกจะขาดมานูเอล นอยเออร์ ลูก้า แอกนองเดต เลรอย ซาเน่ และบูน่าซาที่ยังไม่หายเจ็บ นอกนั้นพร้อมลงสนาม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าบาเยิร์นจะส่งลงสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู สเวนอูไร กองหลังจากขวาไปซ้าย เบนจามินวาปา ดาโยอูปาเมกาโน มัตไทเดลิก และอันฟองโซเดวิด กลางคู่ ยอชัวคิมมิก กับเลออนโกเรตกา ปีกขวา คิงลี่โกมอง กลางรุก จามาลมูเซียลา ปีกซ้าย เซอร์สนาบี หน้าเป้า ซาดิโอมาเน่ เกมคู่นี้เป็นเกมที่สำคัญกับบาร์เซโลนาเพราะต้องการเก็บชัยชนะเอาไว้ก่อน แล้วไปลุ้นผลของคู่อื่น เพื่อที่พวกเขาจะได้มีลุ้นเข้ารอบ และด้วยฟอร์มในบ้านช่วงหลังของบาร์เซโลนาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังกดชัยในบ้านไปถึง2นัดติดทำให้มีกำลังใจและฮึดสู้ในเกมนี้ ส่วนบาเยิร์นถึงจะเข้ารอบไปแล้ว แต่ก็ยังต้องการอีกหนึ่งแต้มเพื่อการันตีที่หนึ่งของกลุ่ม นัดนี้บาเยิร์นก็น่าจะจัดชุดหลักลงแน่นอน แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่บาร์เซโลนามีแรงจูงใจมากกว่า ประกอบกับได้เล่นในบ้าน คู่นี้จึงเชื่อว่าบาร์เซโลนาจะเฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-1ครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ